ด้วยความที่อยากให้บ้านหลังนี้มันมีจุดพักผ่อนหย่อนใจ ก็คือผมทำสวนหย่อมๆเล็กๆ แล้วก็มีโซฟา outdoor อยู่พื้นที่ด้านหลัง ตรงนี้เป็นพื้นที่ผมรู้สึกว่า private มากๆ private จากการที่อยู่หลังบ้าน แล้วก็ private จากการที่ผมมีระแนงไวนิลของ เอส ซี จี ครับ ผมบอกเลยว่าเรื่องของการมี partition มันเป็นการพรางตาสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเป็นพลังงานลบวิ่งเข้าหาเรา ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งตรงที่ว่ารั้วบ้านนะครับควรจะมีความสูงที่เกินหัว หรือเท่ากับหัวของคนที่เป็นเจ้าบ้านครับ นั่นคือการปกปิดความลับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเอง หรือแม้แต่ความลับของแผนธุรกิจครับ ที่ผมเลือกระแนงไวนิลนะครับไม่เลือกระแนงไม้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมมีประสบการณ์จากบ้านเก่าครับ บ้านเก่าผมเนี่ยระแนงไม้ครับทุกวันนี้กร่อนมากนะครับเรื่องของการแบบมานั่งทากันปลวกเอยกันไม้ก่อนสีซีดเงี้ยโอ้โหค่าบำรุงรักษาเนี่ยค่อนข้างแพงไวนิลเนี่ยอายุเยอะมาก ทนทานต่อลมฟ้าอากาศฝนต่างๆเนี่ยคือทนมากๆเลยเพราะฉะนั้นการที่ผมเลือกเป็นระแนงไวนิลของ เอส ซี จี นะคือจบเลยมีความคงทนแน่นอน